นี่เราก็มาต่อขาออกกันครับ เนี่ยดู อันนี้มันเป็นขาออกอยู่ฝั่งนี้ทีนี้เราต้องการจะฝั่งนี้เราก็สามารถถอดหน้าแปลนได้นะครับท่านผู้ชมเอาครีมมา โดยที่เราไม่ต้องใส่ข้องอเพิ่ม มันไม่แน่นหรอกท่านผู้ชมมัน เขาเขาคันไว้นิดเดียวเอง เป็นการสลับทางออกของปั๊มน้ำนะ เราต้องการให้มันออกทางไหนเราก็สลับมาทางนั้นเพราะหน้าแปลน รอบถังเนี่ยเขามีไว้ให้ รอบทิศทางเลย สามสามทาง สามอัน เราก็สามารถสลับเอา อยากได้ทางไหนที่มัน ต่อไปตรงแล้วต่อง่ายที่สุดแล้วก็เอาทางนั้น มันก็จะมีโปรแกรมมาให้มาด้วย อันนี้ก็ถอด มันไม่แน่นหรอกท่านผู้ชม ส่วนใหญ่มันจะเป็นเบอร์สิบสามนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้มันจะเป็นโปรแกรมโอลิงนี่แบบนี้ แล้วก็มาปิดทางนี้ไว้ ทางที่เราไม่อยากให้มันออก โปรแกรมด้วย เอออันนี้เราก็ปิดเรียบร้อย เราใช้ขาออกฝั่งนี้
เจ๊บอกเอ๊ะวันไหนไปซื้อของที่ไหนกันวะ
ซื้ออะไร
เจ๊เจ๊เจ๊ ไปซื้อของที่ไหนวะ
ก็แค่นี้เองครับสำหรับการสลับทางออกน้ำของปั๊มน้ำนะ ง่ายๆครับเราต้องการให้ออกทางไหนเราก็เอาทางนั้นแล้วก็เอาฝาที่เป็นหน้าแปลนบอร์ดมาปิดแทน ง่ายๆแบบนี้นี่เองครับ